ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับการฆ่าแกะหนึ่งตัวนี่ได้เลเวลเลยนะฮะ มาลองฆ่าแกะดูครับ อ่ะฮะ เห็นไหมฮะได้เลเวลเลย โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะท่านกำลังรับชมรายการ Madoka Channel นะฮะตอนนี้มาพบกับเกม Minecraft นะฮะในซีรีส์ World of Madoka CH นะฮะก็อยู่ใน part ที่ part ที่ลืม part ตลอดเลยอ่ะยังไงก็ช่างครับแต่ part นี้เราสัญญาว่าจะไปสร้างรางรถไฟกันไม่ใช่ ไปสร้างทางกั้นนะฮะ ทางกั้นครับทางกั้น คือ ทางนี้เราไม่ต้องกั้นหรอกมั้ง จะสร้างทางกั้นยังไงเนี่ยผมยังไม่รู้เลย นะฮะก็ เดี๋ยว คือไปกลับบ้านแล้วก่อน เราต้องกลับบ้านแล้วก่อนไหนเรือเรา เรือยอชต์เราอยู่ไหนเรือยอชต์เลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอเอาเรือยอชต์เลยเหรอมา นะฮะ ก็โอ้โห เดี๋ยว ใจเย็นโอเคขอปรับซูมภาพ นะฮะก็ไปบ้านครับพันนี้เราไปบ้าน สร้างสวนแปลงอะไรด้วยสร้างเพิ่มครับสร้างเพิ่มมา part นี้ก็ไม่ได้หลงอะไรแล้วนะฮะ นะฮะ คือ part นี้ทำโคตรเยอะเลยทั้งสร้างสวนนะฮะขอเล่นสัก ยังไงดี ขอเล่นสักยังไงดีวะขอเล่นสักประมาณสัก15นาที20นาทีนะ เฮ้ยนั่นไม่ เราไม่สนใจครับ มา part นี้แล้วก็ไม่ไปหมกทุย part นี้แล้วก็ไม่ไปบุกเหมืองเช่นเคยนะฮะ คือผมพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะเสมหะติดคอ โอเค ก็ ทางไหนแล้วเนี่ยทางไหนทางนี้เหรอ ก็กลับบ้านครับ รออะไร พายเรือครับแล้วแขนเอาเข้าในเรือแล้วเอาอะไรพายผมไม่เข้าใจ มันเอาทฤษฎีอะไรทำใน Minecraft โอเค ก็ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว บ้านเราที่ไม่ได้กลับมานานๆโคตรนานเลยไม่ได้กลับมานะฮะ ก็ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหลงไหมเนี่ยไม่หลงครับไม่หลงเฮ้ย ทางนี้ลำบากจริงครับโอเค คือ สร้างบนยอดไหม สร้างอะไรนะ ผักแปลงสวนครัวบนยอดนั่นน่ะบนยอดนั่นน่ะ นะท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจนั่นน่ะเห็นไหมฮะโอเคงั้นเราก็มาสร้างเลยครับ อย่ารอช้า วันนี้ก็วันตลาดนัดเนาะแต่ผมไม่ได้ไปตลาดนัดเกี่ยวกันไหมเนี่ยอันนี้มันชีวิตประจำวันเลยนะ โอเค นะฮะ เกี่ยวอะไรกับ Minecraft ไม่ได้ไปตลาดนัด มา โอเคเราไปเอาผักก่อนใช่ไปเอาผักสวนครัวก่อนครับจอดเรือไว้ตรงนี้ เยี่ย กลับ มา โอ้เจริญเติบโตดีนี่ว่าจอสนายว่า ข้าวพวกนี้มันกินได้หรือเปล่ากินได้ โอเค ตั้งไว้อ่ะมา F5 F1 F5 โอเคมาเปิดประตูครับสู่อิสรภาพไม่ต้องเปิดปิดไปเด้ออ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไม่หิวอะไรครับเก็บของก่อน ของที่เราจะเก็บก็คือ เนื้อ แล้วก็เนื้อแล้วก็เนื้อแล้วก็เนื้อ เนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะมากโอเค แล้วก็หนังแล้วก็ แมว เนื้อเน่าแมว อันนี้อะไรฮะอ๋ออันนี้ก็เป็นผักใช่ไหมนี่เราลองปลูกนี่ดีกว่าเอ้ยปลูกมันฝรั่งไหมปลูกมันฝรั่ง เอ้ยนี่อะไรอะ เมล็ดพันธุ์เหรออ๋อไอเมล็ดพันธุ์อันนี้ครับ โอเคคือ เราจะปลูกอันนี้กันไหม ไว้มันทำอะไรได้ฮะคือท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันทำอาหารอะไรได้ฮะไอเนี่ย นะฮะถ้าคอมเมนต์ก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ มา ปลาแซลมอนดิบเอาไปย่างครับ อยากกินปลามากเลย เนอะโอเค ปลาแซลมอนเดี๋ยวดูหน้าตาไม่เหมือนปลาแซลมอนเลย แล้วก็อันนี้มีอะไรมั่งครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเลย เก็บครับเก็บก่อน เก็บพวกหินก่อนครับเก็บ แล้วก็เก็บพอ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะ มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย แครอทเก็บครับ ข้าวเราไม่ปลูกข้าวครับ part นี้เราจะปลูกไอ้นี่ครับ มา ข้าวเก็บไว้ มาครับก็ ปรับเมาส์มาแล้วแย่ สบายแล้ว คือผมมือผมไม่เปียกน้ำปัญหาก็คือมันเปียกน้ำไงมาได้เลเวลแล้ว ได้อะไรอ่ะ อ๋อสุดยอดสุดยอด โอเคไปเราไป กันเลย มืดแล้วความมืดไม่ใช่ปัญหา เราไปนอน <laughs> เราไปนอนก่อน โอเค อ้าวยังไม่นอนเหรอยังสามารถไม่นอนได้โอ้งงครับ ไป คราวนี้เราก็จะไปบุกเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม ฮะพระอาทิตย์ส่องใสเหลือเกิน เพราะว่าเราจะไปปลูกข้าว เดี๋ยวไปปลูกข้าวแต่ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาเนี่ยนะคืออะไร ไปเราจะไปปลูกข้าวตรงนี้กันนะฮะก็ อ่ะตรงนี้เหรอเอาตรงนี้เลยเหรอ ขนาดนั้นเลยนะฮะก็ น้ำเหรอไม่ต้องใส่น้ำหรอกมั้งผมว่า คือเดี๋ยวขุดลองขุดดูครับขุดดู ขุดไม่มีนั่นด้วยโอ้ยไม่มีจอบ โอเค น้ำก็น้ำมา อ๋อยไม่มีพวน โอ้ย โอเคครับคือไม่มีพวนเราต้องพยายามครับ โอเคครับก็ ขุดแล้วนะฮะก็เป็นน้ำ ใช่ป่ะ เดี๋ยวขุดอีกทีขุดให้มันเป็นไร่อ่ะเป็นไร่อ่ะเป็นไร่ลอยฟ้านะฮะ ไร่ลอยฟ้าขนาดนั้นเลยเหรอเอาขนาดนั้นเลยเหรอจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอมานะฮะก็ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว จะขุดให้ไม่เหลือที่ยืนเลยเหรอเอาจริงดิ เหลืออยู่พอครับ รู้สึกว่าปลูกเลยปลูกเลยปลูกเลย ปลูกยังไงอ่ะ ปลูกยังไงดีเนาะเอาอย่างนี้ครับ มาปลูกเลยครับ เสด็จครับ เสด็จเสด็จเก็บกวาดครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็ปลูกเรียงแถวครับ <laughs> นะ รู้สึกว่า มันไม่มีเวอร์ชั่นใหม่มาเลยเหรอเวอร์ชั่น 1.0 เอ้ย 1.10.3 อะไรทำนองเนี้ย ใช่ป่าวะ 1.10.3 น่าจะใช่อะมั้งครับ โอเคมันไม่มาเลยเหรอมันมีแต่ 1.10.2 เหรอผมเล่น 1.10.2 อะเนี่ย คืออะไร มันไม่มาเวอร์ชั่นใหม่แล้วเราจะไปเล่นอะไร เกี่ยวไหมสงสัยเขาคือเขาไม่มีไอเดียคิด ของใหม่แล้วหรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะฮะฟาร์มเราฟาร์มเหรอโอเคฟาร์มก็ฟาร์ม ขวดใส่น้ำ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าโจก เอ้ย ไป มา เอามาตักน้ำครับ เอ้ยตักน้ำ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 โอเคได้ไปขึ้น เอ้ยตักกี่คันแล้วเนี่ย โอเค นะฮะ เอา เดี๋ยวอ๋อน้ำก็หมดงั้นเราต้องไป หาเอาน้ำโอ้โห โอเค ไป ต่อ ขึ้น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 ลงลงอยู่นี่แหละมา นี้ก็น่าจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค โอเคครับก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วมา ฮะเฮ้ยน้ำเฮ้ยน้ำมันร่วงอ่ะมันร่วงเดี๋ยวมันร่วง ได้ป่ะได้ ได้ครับได้ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องตักกลางเหรอ อ๋อมีงี้ด้วย มาตักกลางครับ โอเค ได้เลย มา ตักไปครับตักอย่าให้หยุด ตักอย่าให้หยุด คืออะไร ตักกลางครับมา คือ part นี้เราก็มา ยังไงเล่นๆกัน <laughs> เล่นๆกันมาเสร็จแล้วไป รู้สึกว่าเดี๋ยวมันไม่เท่ากันอ่ะนะฮะ โอเคครับเท่ากันแล้วแล้วมันยังเอียงโอเคได้แล้วอย่าไปยุ่งกับมันมาก มา แล้วก็เสร็จภารกิจของเราแล้วเย้ การทำสวนทำไร่ครับแล้วก็รู้สึกว่าจะโตมากเลยเนี่ยมา รู้สึกว่าภารกิจนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไปไหนต่อเนี่ยคือไม่รู้ทำอะไรฮะเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค งงภารกิจเสร็จไม่รู้ทำอะไรยังไม่ได้คิดล่วงหน้าเลย นะฮะ ไปบ้านก่อน น้ำใสดีนะฮะท่านผู้ชมคืออะไรน้ำโคตรใสเลยผม ทำไมมันใสขนาดนี้ โอเคครับปลูกไอ้นั่นก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้ว ไอ้นั่นผมทุบดีไหมเนี่ยทุบดีไหมเนี่ย โอเค บ้านเราขึ้นไปดูบ้านนี่ขึ้นไปชมวิวดีกว่า part นี้ไม่มีอะไรทำสร้างก็สร้างเสร็จแล้วไงภารกิจเสร็จแล้วไงฮะท่านผู้ชม คือ ไอ้ที่บอกว่าจะสร้างรางรถไฟแต่ไม่สร้างก็เพราะว่าคือ เนื้อที่ไม่พอ ใช่แล้วเป็นน้ำด้วยรางรถไฟทางน้ำคืออะไร อ่ะฮะ โอเคถ้าสร้างแล้วผมจะโชว์มาดูแล้วกัน นะ แล้วก็คือ part นี้ทำไมมันเล่นน้อยอย่างวะ part เล่นสั้นมากเลยโอ้โห โอเค part นู้นเรา part ตั้งแต่ part เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ที่รู้คือหลงอะหลงแต่ตรงนู้นอะเป็นครึ่งชั่วโมงอะแล้วผมต้องตัดให้เหลือ10นาที20นาทีอะคิดดู คืออะไร นะฮะ อันนี้ก็โอ้โหหมู่บ้านเยอะมากแล้วนั่นก็บ้านเราโอ้บ้านเราเยอะแล้ว part หน้าเราสร้างบ้านดีไหมเนี่ย นะฮะ part นี้เล่นน้อยยังท่านผู้ชมบอก มีหิมะตกด้วย คือท่านผู้ชมบ้านผมคืออีกด้านหนึ่งเป็นหิมะอีกด้านหนึ่งเป็นฝนตกคนละครึ่งเลยคืออะไร อ๋อนะฮะ เป็นอะไรที่ดีมากดีมากดีมาก โอเคคือเราจะมาท้าทายชีวิตกัน ท้าทายชีวิต มา ท้าทายชีวิต พร้อมยังอาเธอร์พร้อมแล้วฮะท่าน มาแล้วมาจบ part กันโย ไปเอาของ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 เร็ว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 เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย ผมก็นึกว่ามันไม่ตกใส่หัวผมไงไม่สิมันไม่กระแทกกับพื้นอ่ะ โอ้ยที่ไหนได้ กระแทกเต็มๆเลยครับพี่น้อง นะฮะอ๋อได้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 ดิมันต้องได้เยอะอะนะฮะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละเลเวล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 เอามาให้หมด โอเคครับก็ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะก็เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย